ตลาดชุมชนบ้านดอยแก้วจังหวัดลำพูนครับนี่วันนี้ครับ ของป่าเพียบเลยครับ ลุงอ้วน ตอนนี้อยู่ไหนครับ
กาดป่าเปา
กาดป่าเปา
ลำพูน
จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูน
ไอ้ของป่าเพียบเลย
วันนี้ มีของป่านะ วันนี้จะอู่ยองเนี่ย
นี่อู่ยอง
มากินคุณยอง
อ๋อนี่ถิ่นคนยองอู่ยอง
อู่ยอง
อู่ยองซื้อกับเขา
วันนี้จะทำเมนูผัดเผ็ดหมูป่า
<laughs> ไอ้สหาหมูปลากิน
หมูป่าอยู่น้ำปูนกี่หันละ ผักแกงแค่ก็มี
โอ้กับข้าวเมืองกับข้าวป่าเยอะเนาะ
มีสลาม
มะขามป้อมมะขามป้อม
มีขำฟอมแก่นหลง
ป้อมแกนใหญ่ <laughs> มันมีใส่ถุงนี่เลย
ดูอ่อง
โอ้โห ในเขียด
อันนี้ยังก็
เขียดทอด กระทึงป่าครับนี่
ผักแกงแค่
โอ้โหเพียบ
ไข่มดสุ่ม ไข่มดสุ่ม
โอ้โห
ไข่มดไข่มด
เอาสาลายเลย
โอ้มีสาหร่ายไหม
โอ้โหอาหารเพียบ
มีสแลแต่
อืม
สแลแกงใส่กระดูกหมู
<laughs>
มีผักโขง นี่แมงจอนนะ
มันยังเป็นอยู่นี่
นี่ไตดุมดุม
<laughs> ใจดุม
นั่นก็ไตดุมดุมแมงจอน
ๆโอ้ปลาหมอ
นี่ ใจปลาสเด็ด
ปลาสเด็ดกะ
ปลาสเด็ดโตลง
โอ้
ปลาสเด็ด จินสุ่ม ปลาสุ่มพะเยากันนะ
กะ
ปลาสุ่มปลาเป้ากันเนาะขายปลาเป้า
น้ำพริกปลาจี โอ้กับข้าวหลายแคบหมูก็มีเนาะ
อันนี้ ไอ
กระเทียมดอง
หอมดองดองแบบเมืองเมืองอ่ะลำนะ ลำละ โอ้ป้าใส่แค่หมูละ
<laughs> อย่างอยากกินกะ
ปอกก้าแค่หมูป้าใส่แค่หมูละ
<laughs>
ก็
โอ้ปลาแห้งขนาดขนาดหนังควายจีก็มี ไม่ซาไม่120ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ลาบปลาเพี้ย
ปลา
โอ้ โอ้จิ้นส้มมันห่อหม้อขนาดเลย
กินสุ่มกินสุ่มหมู
อืม
โอ้นี่แป้งนมย่าง หยิบ50 บาท นี่ข้าวแคบข้าวแคบ
ทำไม ทำไมมีคนอุ้ยยองเลย
มีกาไม่กล้าอุยองตรงนี้เนาะ
อ๋ออุ้ยยอง
นี่ข้าวแคบเนาะ
<laughs>
อันนี้ไข่มดสุ่ม
โอ
แกง้ใส่ผักหวาน แม่กาคนงาม
<laughs>
แม่กาก็สวย มดสุ่มก็งาม
โอ้หมอแท้เฮ้ย
เลยไปซื้อ
ร้านไหนร้านปุ่นก็
นี่ของป่านะหมูป่า
ร้านปุ่นจิกะ
เลยนะ มีเอาของป่านะ
โอ้ใช้คนละครึ่งได้ด้วยแถวนี้ นี่เหรอนี่เหรอหมูป่า
อันนี้หมูแมว
อุยองอุยอง
หมูป่า อันนี้80 บาทอะ
นี่น่องหมูป่า
ฮะ
น่องเนื้อหมูน่องเนื้อจิ้น
จิ้นอย่างนี่ฮะ
สันคอ <laughs>
100 บาท อันนี้60กินสองคนเนี่ยเอาอันหน่อยๆปะ
เออ
เอา60 บาทนี่บ่ เอานี่
ไป
80นี่นะ
ซื้อก็ได้ครับครับ
ใส่กระชายหน่อย พริกแกงมีแล้ว มีละ
นี่
มีกับแอปปลาซู
ก็มีแมงดาด้วยครับ มี
มีอีก2 ตัว
มีไข่ปลามด้วย
นะลุง
คืออย่างเหรอ
อึ่งไข่อะเอา
อ๋ออึ่งไข่
อึ่งไข่
อ๋อเหมาะเหมาะ ไข่มด3 ห่อ 100โอ้หนอสดหน่อต้ม ให้เครื่องเทศ พริกลาบ จุดหมูป่า มีสันคอหมูป่า ลำพูนน่ากินเลย
มัน ปูอ่อง
มะม่วงหวานมะนาวโห่แช่อิ่ม
โอนอมันเจ้า
เออมีผามด้วย
ลดจาก 10 ห่อเหลือ3
น้องอ้วนย่าจ่างอันนี้ผามนี่
ลุงกินมัก
กะ
ลุงกินทุก
ผมบ่เคยกิน
เอาคั่ว
โอ้กาดนี่กับข้าวหลายเฮ้ย
ผำ ไข่มดส้ม แกงใส่ผักหวาน
หนังควาจี หนูนาเขียด โอ้ตัวใหม่รถด่วนนี่เหรอ เขียดแห้ง ตอหลุมนึ่งสุก โอ้มีแย่โอ้มีไข่แมงมัน โอ้ไข่แมงมัน เส้งขนาดอะ
จ่ายคนละครึ่งได้ค่ะ เอาอย่างดีเจ้า
ปลากด มีฮกควายขายด้วยครับตำพุ่น โอ้กาดใหญ่หนึ่งฮอตฮอนเลยละ
นี่ก๋ว
ไออย่างนี้มันอโล
ยทอด ก๋วยทอด
อ๋อก้อยจ้ะ
โถตุ่ม โถตุ่ม
หมูป่าฮกวัว โอ้ฮกควายฮกวัว หมูป่า โอ้ โอ้นี่ก็มีฮกเกิด ยอดมะพร้าวถุง60เอง โอ้
โอ้เจ๊คนละครึ่ง
อืม นี่ร้อย นี่กองร้อย กอง40
เอาไปทอด
แห้งๆนะมันแห้งอ่ะ แห้งนะ
แม่กล้าคนงาม อันนี้ต่อใด40กะ มีคนละครึ่งเหรอ จ่ายตังค์นี่ว่า40ดูลุงจ่าย
นี่ อันนี้ลุงเลี้ยง
40
ไข่อันนี้ไข่มดส้ม
ไข่มดสุ่ม
ใส่ทอดไข่
โอ้ตอนไปล่างกันนะ
โอ้บัดล่างแล้วมันคือแป้ง
ฮะ
มันมีแป้งด้วย
ล่างเหรอ
นี่ครับ ตลาด ของป่าเพียบเลย โอ้ไข่
นี่ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็แมนบางบ่อก็แมน
<laughs> บัง <laughs>
นี่นะ
นี่บอนี่มีไข่
อันนี้ปลานิ้นอันมากานั้นมากานั้นตะใด
อ่ะ
อันนั้นก็40กะ
เออ
เอาไปทอดใส่ไข่อ่ะ
เออ
อันนี้
เอาจานเดียวพอละ
ต้องล่างเหรอมันตกกับเขาเหรอ เอาจานเดียวพอละ
จานเดียวพอแล้วครับ นี่ไม่กล้าคนงามครับ ได้ละ ข้าวแรงนี่ ไข่แมงมันครับเฮ้ยไข่มะส้ม
ไข่มดสุ่ม
ตอนนี้ตะไดมันคนนี้
อันนี้มันติดราคาเนี่ย
น่าจะบะแพงละ
เมื่อก่อนแป้ง
กุมารเรียกทรัพย์นี่
หอมชมพูบานมีแล้ว
อ๋อ
เสื้อผ้านี้
ที่บ้านไอ้ตุ๊กนะกะ
แบ่งหึ
นี่เหรอ
นี่มันยังนะเข้าก็ไป ไก่น้อยกะอ๋อนึกว่าเข้าอ่ะ ไก่น้อย
ไก่น้อย ซื้อยำผักกาดดองก็นี่ อันนี้ครับ
โอ้อันไหนนั่นเหมือนกันกะเหมือนกันกะ
อันเดียวกันนะครับผมเอาไหนครับอันนี้ผมได้ยิบออกไปเดี๋ยวไหน
อ๋อ
อ๋อ อันนี้อันอะไรนะ
อันนั้น50ครับผมเป็นของดองเมืองนะครับ
หอมดองเมือง
ครับ
แอปถั่วเน่า